สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของการใช้โปรแกรมตัดต่อนะครับ โปรแกรม Inshot นะครับ ที่สามารถใช้ได้ทั้งในคอมพิวเตอร์นะครับ ในมือถือแท็บเล็ตนะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android นะครับ ที่ได้แนะนำไปใน อี พี หนึ่ง แล้วนะครับ ก็เป็นทิปและทริคเบื้องต้นนะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับโหน่งนะครับ ก็จะมาแนะนำต่อจาก อี พี แรกนะครับ อี พี นี้ก็จะแนะนำเกี่ยวกับการใช้ text ภาษาไทยนะครับ มีฟอนต์โหลดฟอนต์สวยๆ มาใช้ในโปรแกรม Inshot เนี่ย สามารถโหลดได้จากที่ไหนนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็การตัดต่อคลิปบางส่วนออกไปนะครับ ที่ไม่สามารถทำได้จากโปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถใช้ได้ง่ายได้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำให้ทุกท่านได้นำไปใช้ได้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ ในการ import text นะครับ เดี๋ยวมาดูโปรแกรม Inshot กันก่อนเนาะ นี่ครับ โปรแกรม Inshot ที่ อี พี แรกที่ผมลองสร้างไป เดี๋ยวผมลองคลิกเข้าไปนะครับ แบบร่างที่ผมสร้างไปนี่ครับ อี พี แรกที่สร้างไป จะสังเกตนะครับ ถ้าอันนี้นะครับ ไปที่ text นะครับผม ถ้าผมคลิกไปที่ text นะครับ นี่ครับ ถ้าผมคลิกไปที่ text ตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มข้อความ สมมุติผมพิมพ์ไปนะครับ อี พี สอง แล้วกัน อี พี จุดสอง อี พี จุดสอง เพิ่ม text อ่า นี่เป็นภาษาไทยนะครับ เพิ่ม text ปึ๊บ อ่า อันนี้ อันนี้ผมจะไม่ ไม่เปลี่ยนสีนะครับ ก็เลื่อน เลื่อนมาแล้วปุ๊บ คราวนี้เราก็ดูตรง text จะแก้ไขนะครับ คลิกตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนดินสอตรงนี้นะครับ อ่า คลิกตรง text อันนี้ครับ เห็นไหมครับ text ภาษาไทย ภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนนะครับ แต่ภาษาไทยเนี่ยไม่เปลี่ยน อันนี้ก็คือจะเป็นแบบฟรีที่เขาให้มานะครับ อ่า เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษเปลี่ยนนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยนี่ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมโหลดฟอนต์มานะครับ นี่เปลี่ยนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ อ่า ลองโหลดมา เดี๋ยววันนี้จะแนะนำทุกท่านนะครับ ที่สนใจนะครับ ในการที่เราจะเปลี่ยนฟอนต์ภาษาไทยให้สวยงาม เพิ่มลักษณะความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเว็บนี้ครับผมแนะนำ อ่า เว็บนี้นะครับ เว็บ font dot com นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ตัว F ไม่ใช่ตัว O นะครับ เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ F ศูนย์ N T dot com นะครับ font dot com เข้าไปเลย ก็จะมานะครับ โหลดฟอนต์ได้ฟรีๆเลยครับ ก็มันจะมีอันที่ไม่ฟรีแล้วก็ฟรีนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมก็ลองคลิกไปที่ดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ ปึ๊บ คลิกไป อ่า มีฟอนต์ให้เลือกมากมาย อ่า ดีเลก อ่า จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ที เอช ชลา อันเนี้ยเป็นฟอนต์ภาษา ภาษาอะไรนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นทางภาษาอีสาน ภาษาลาวหรือเปล่า เนี่ยครับ ภาษาทางล้านนานะครับ อ่า มีแบบหลากหลายนะครับ มอนเต้ อ่า เนี่ยครับ กดคลิกเลือกเลย มีหลาย มีหลายภาษา สตรานิว เพราะรัก อ่า เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ว่าอันไหนให้โหลดฟรี เราก็เลือกมาใช้ได้ เนี่ยครับ มีหลากหลายนะครับ ก้านยาว อ่า กัลปพฤกษ์ อ่า อันนี้เดี๋ยวลองภาษาแบบ แบบนี้แล้วกันเนาะ จะละทำใบลานแล้วกันเนาะ ลอง ลองแล้วกัน ลองโหลดให้ดู คลิกไปที่ตรงนี้ครับ อืม เป็นตัวไทยๆนะครับ ออกค่อนข้างขลังๆนิดนึง จารึกในใบลาน เดี๋ยวลองดูนะครับ คลิกมาเลื่อนลงข้างล่างเนี่ย จะมีคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยเนาะ ดาวน์โหลด อันนี้จะละทำใบลานมีให้โหลด อ่ะ สมมุติว่าผมลองโหลดข้างบนก่อน แค่คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ของผมมาทำ อ่า สอนผ่าน iPad นะครับ ระบบ iOS นะครับ อ่ะ กดดาวน์โหลดไปแล้ว จะมีขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เอส พี จาน จานทำนะครับ จานทำ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันจะอยู่ในซิปตรงนี้แหละ ซึ่งมันจะอยู่ใน Drive iCloud Drive ของเรา อันนี้มันจะเด้งอัตโนมัติเนาะ เราก็แค่คลิกตรงนี้ของมันปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บ มันก็จะแตกไฟล์ของมันออกมานะครับ แตกไฟล์ของมันออกมานี่ครับ จานละทำตรงนี้ จานทำตรงนี้ อ่ะ ถ้าเราจะ import เข้าไปเนี่ย ง่าย ง่ายๆนะครับ กดไป ฟึบ นี่นะครับ คลิกตรงนี้ เด้งไป แล้วเราก็เลือกไปของเรานะครับ โปรแกรม InShot ถ้าไม่มีตรงนี้กดเพิ่มเติมไปครับ เลื่อนดู คัดลอกไปยัง InShot อ่า คลิกไป อ่า นำเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า จานทำหรือว่าจานละทำมันนั้นนะครับ อ่า มันมีหรือยังเนาะ เราจะลองแก้เทคแล้วกัน คลิกตรงนี้แก้เทคนะครับ และตรงนี้ที่ฟอนต์นะครับ เราลองเลื่อนดู มาหรือยังนะ อ่า มาแล้วนี่ จานทำนะครับ ลองขยายดู อ่า นี่ครับ เป็นการนำเข้าฟอนต์ นำเข้าเทคง่ายๆเลย ทุกท่านสามารถสนใจที่แบบว่าจะไปเพิ่มตัวไหนนี่ก็สามารถไปเลือกได้เลยนะครับ เว็บฟอนต์ ดอท คอม ตรงนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดเลือกได้เลย อ่า วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักฟอนต์หนึ่งแล้วกัน มีฟอนต์ไหนสวยๆบ้าง เดี๋ยวผมไปดูหน้าแรกก่อน หน้าแรกดูสวยๆดี อันนี้ผมก็โหลดไปแล้วเนาะ หมาจ๋าเนี่ยก็น่ารักดี อ่า ลอง อ่า ที่ดูสวยๆ ผมลองอันนี้แล้วกัน อ่ะ ดีเลกแล้วกัน ต้องดูก่อนบางอันก็ไม่ฟรีเนาะ คลิกเข้าไปก่อน ถ้ามีให้ขึ้นดาวน์โหลดแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลย นี่ครับ ตัวอย่างฟอนต์ นี่ อันนี้ อันนี้ ซื้อสิทธิ์การใช้งานดาวน์โหลดที่อันนี้ก็คือแบบนี้ แบบนี้จะไม่ฟรีนะครับ ไม่ฟรีก็ไม่เป็นไร เราก็ไปหาอันที่ฟรีนะครับ ที เอช ชลา ลองฟอนต์บริบูรณ์แล้วกันเนาะ ฟรีเปล่าไม่แน่ใจ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ฟรีนะครับ ไม่ฟรีไม่เป็นไร ฟอนต์มอนเต้เนี่ยผมเคยเข้าแล้วมันเหมือนจะไม่ฟรีนะครับ ลองกัลปพฤกษ์แล้วกันเนาะ เค เจ อาร์ กัลปพฤกษ์ ลองเข้าไป ฟอนต์แบบเซนซินอยู่ อ่า อย่างเงี้ยครับ ก็คือดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ก็แค่คลิก คลิกเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด และสังเกตนะครับ มันจะเด้งตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้ กัลปพฤกษ์นะครับ เราก็กดเครื่องหมาย เนี่ยครับ แว่นขยายเนาะ อ่า กดแว่นขยายเข้าไป ฟึบ อันนี้ผมย้อนก่อน มายัง อ่า กัลปพฤกษ์มาละ อยู่ใน อยู่ใน อ่า แอปไฟล์ของเราก็คือตรง ตรงตัวนี้ครับ มันจะอยู่ในตัวนี้ มันเป็น zip เราก็คลิก แค่คลิกทีเดียวมันก็จะแตกไฟล์มา auto นะครับ นี่นะครับ กัลปพฤกษ์ตรงนี้เนาะ .ttf เนี่ย ก็แค่คลิกมันไป มันก็จะมาเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะ แล้วก็กดเครื่องหมายตรงนี้ ตรงมุมขวาด้านบน เลื่อนไปที่ Inshot อ่ะ Inshot นำเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วลองมาดูครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนอักษรตรงนี้เป็นกัลปพฤกษ์เนาะ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ตัวลูกศรดินสอ ดินสอไป ตรงตัว A ตัวใหญ่ ตัวเล็กเนี่ย กัลปพฤกษ์มาไหมน่าจะเป็นทีนี้ครับ กัลกัลปพฤกษ์นะครับ นี่น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ตัวยาวนี่กัลปพฤกษ์ อ่ะ เราลองพิมพ์ภาษาไทย เยอะๆแล้วกัน สวัสดีทุกคน สามารถดาวน์โหลดฟอนต์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำฟอนต์นะครับ เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับใน อี พี นี้สำหรับใครที่อยากแบบอ่าจะตัดต่อ ตัดต่อที่ผมบอกไปเนี่ย อยากจะตัดต่อบางส่วนออกไป อยากจะตัดตั้งแต่ตรงเนี่ยนะครับ จุดนี้ถึงจุดเนี้ย เรามีวิธีทำง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าผมให้ดูเนี่ย การตัดต่อเนี่ย ถ้าเป็นอ่าผ่าน iPhone ทั่วไปนะครับ ในแกลเลอรี่ของเราเนี่ย เราก็สามารถตัดต่อได้แบบบางส่วนเนี่ย ลากมา แต่ไม่สามารถตัดระหว่างกลางได้เนาะ แต่โปรแกรม Inshot เนี่ยสามารถทำได้เลย อ่า เดี๋ยวจะมาแนะนำกันว่าทำยังไง เข้าไปที่ Inshot นะครับ อ่า สมมุติว่าผมอยากจะตัดบางส่วนของคลิปที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยว ผมอยากจะตัดส่วนนี้ถึงส่วนนี้นะครับ ใช้คำสั่งนี้นะครับ split ครับ split ตรงนี้ อ่ะ สมมติว่าผมจะ split ผมคลิกนี่ คลิกให้มันขึ้นเป็นสีขอบขาวๆก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่มีขอบขาวเนาะ ขอบขาวแล้วปุ๊บ กด split เราก็เลื่อนไป สมมติว่าตรงนี้แล้วกัน นาทีที่ ยี่สิบสามจุดสาม แล้วกัน ผมก็จะ split ไป ฟึบ อ่า split นี่มันจะแบ่งละ อ่ะ เนี่ย มันจะแบ่ง แบ่งวิดีโอละ split ไปถึง อ่า เห็นไหมครับ แบ่งละ อันนี้เนาะ แล้วผมก็เลื่อนไป ตัดถึงนี่ กด split อีกทีหนึ่ง ฟึบ อ่า คราวนี้มันจะแบ่งเป็นสามคลิปละ ซึ่งที่เราจะลบก็คือตรงนี้เนาะ เราสามารถลบได้เลย ฟึบ อ่า คราวนี้คลิปที่เราไม่ต้องการมันก็จะตัดออกไปแล้ว มันก็จะ smooth ไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นทิปและทริคนะครับที่นำมาฝากใน อี พี สอง นะครับ ก็ทุกท่านตรงไหนอ่าตรงไหนไม่เข้าใจอะไรก็สามารถย้อนดูได้นะครับ กดพอสย้อนดูได้หรือว่าสอบถามมาที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ ก็ยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ อี พี หน้าจะแนะนำทิปและทริคของโปรแกรม Inshot เนี่ยจะมีอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็ถ้าไงเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาแบ่งปันความรู้กันแบบฟรีๆแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ